ก่อนหน้านี้ครับผมเคยเป็นตำรวจตระเวนชายแดนมาก่อนครับตั้งแต่ ประมาณช่วงประมาณปีสี่แปดนะครับเป็นตำรวจตระเวนชายแดนอยู่ที่บางสะพาน ประมาณเอ่ออยู่ได้เจ็ดแปดปีประมาณนี้ครับแปดเก้าปีในการเป็นตชดก็เคยใช้ฮอลำนี้ครับในการปฏิบัติภารกิจส่งกำลัง ที่ไปอยู่ประจำชายแดนครับเอ่อเป็นจุดตรวจช่องเขาตีนเป็ดของกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่หนึ่งสี่เจ็ดครับ
ทำไมฮะต้องต้องต้องเดินทางโดยฮอเท่านั้น
ของกองร้อยตชดหนึ่งสี่เจ็ดจะมีฐานปฏิบัติการอยู่หนึ่งฐานที่จะต้องใช้ฮอใช้เฮลิคอปเตอร์นะครับในการลำเลียงส่งกำลัง ทุกๆสิบห้าวัน ครับ ซึ่งเป็นจุดลาดตระเวนที่อยู่ เขตติดต่อกับประเทศเพื่อนบ้านเลยครับ
ทีนี้อย่างในส่วนของเครื่องบินลำนี้จะจอดอยู่ที่บางสะพานเลยเหรอหรือว่าอยู่ที่
ผมไม่แน่ใจว่าจะจอดอยู่ที่ กองบินตำรวจที่ค่ายนเรศวรหรือที่ไหนผมไม่แน่ใจนะครับแต่ว่า เวลามาส่งกำลังเนี่ยครับก็จะบินมา ลงที่กองร้อยตชดหนึ่งสี่เจ็ดหรือบางทีก็ลงที่ฐานปฏิบัติการหนึ่งสี่ เจ็ดสี่ที่ ตำบล ชัยราชอำเภอบางสะพานน้อยจังหวัดประจวบครับ
ลำนี้บรรบรรจุผู้โดยสารได้ทั้งหมดกี่คนฮะรวมนักบินด้วยเวลาส่งกำลังเคลื่อนย้าย
เออผมจำไม่ได้ครับไม่แน่ใจจะ เอ่อชุดผมน่าจะประมาณเกือบสิบคนนะครับตอนนั้น
ลำนี้บรรจุได้เกือบสิบคนเลยครับ
ไม่แน่ใจว่ากี่คนแต่น่าเอ่อครั้งหนึ่งน่าประมาณไม่ต่ำกว่าหกคนนะครับในการขึ้นไป
รวมถึงนักบินด้วย
ใช่ครับ
ตอนนั้นที่เราใช้นี่เป็นยังไงบ้างสภาพเครื่องหรืออะไรก็
เอ่อ สภาพเครื่องมาอ่าก็สภาพอย่างอย่างที่เราเห็นกันนะครับสภาพเป็นประมาณนี้แต่ก็บินไปส่งปกติครับไม่ได้ไม่ได้มีเหตุขัดข้องใดๆครับ
ก็คือใช้งานได้ปกติ
ใช้งานได้ปกติครับ
อ่าส่วนของปฏิบัติการอื่นเราเคยได้ไปไหมนอกจากนอกเหนือที่ที่ตรงนี้
เอ่อก็เคยฝึกบ้างครับเมื่อก่อนก็เคยใช้ฝึกในการโรยตัวบ้างอะไรบ้างนะครับในการหลักสูตรลาดตระเวนทางยุทธวิธีอะไรเงี้ยครับก็ใช้ในการฝึกโรยตัว ใช่ครับ
มีมีใช้ใช้โดดร่มอะไรนี้ได้ไหม
เอ่อฮอนี้ไม่แน่ใจว่าใช้โดดร่มไหมนะครับไม่แน่ใจน่าจะไม่ได้ใช้เครื่องนี้นะครับ
แต่ส่วนใหญ่ก็เอาไว้ฝึกวิธีโรยตัวอย่างเดียว
ใช่ครับเป็นการโรยตัวและเป็นการส่งกำลังอ่าตามฐานปฏิบัติการ ใช่ครับบางที่ของตชดครับจะมีจุดที่ต้องใช้ฮอในการส่งลำเลียง
ทีนี้พอเพื่อนร่วมอุดมการณ์เราเกิดเหตุนี้เรา รู้สึกยังไงบ้าง
ก็เสียใจครับเอ่อพูดถึง เวลามีตำรวจเสียชีวิตก็ ตำรวจด้วยกันก็เสียเสียใจเป็นเรื่องธรรมดาครับ
มันก็เหมือนพี่น้องในครอบครัวเรา
ใช่ครับ
ใน ในส่วนนี้มีอะไรอยากฝากส่งให้กำลังใจครอบครัวเพื่อนร่วม็อุดมการณ์
ก ทุกๆครั้งที่มีตำรวจเสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่ครับก็รู้สึก รู้สึกเสียดายครับกำลังพลในการที่จะต้องเสียชีวิตครับเข้าใจว่าบางเหตุก็สามารถป้องกันได้แต่บางเหตุก็คือด้วยหน้าที่ครับ
ก็ถือว่า
ก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยครับ